เกี่ยวลงนาเจ้าแรกครับพี่น้อง กะสิเหงื่อแตกแน่จักหน่อย โอ้ย ระบบแอร์บ่ทัน มันบ่ทันเรียบร้อยครับ กำลังไล่จูนอยู่ ฟิวส์มันไม่ขาดหรอก ประเดิมเจ้าแรกของปี ประธานใหญ่ประเดิมไปแล้วครับ มันกะสิประมาณนี้ครับ ผู้ไรเลยเอา เบิ่ง หาซ่อมรถอยู่ประมาณ 4 เดือนแล้ว ต้องยามมื้อแลงนี่ต้องไปเช็ดน้ำตาให้นะครับ ให้รถบ่ทันแล้ว
มันว่าหยัง
บ่ได้จอดหยังดอก จอดกินเอ็มร้อยซื่อ